จับตาให้ดีๆ Liverpool อาจจะปิดดีลเฟเดริโก เคียซ่าแบบสายฟ้าแลบ หลังเอเจนต์กำลังอยู่ที่อังกฤษและก็บ่อนรับพนันปรับอัตราต่อรองลงมาแบบฮวบฮาบในครั้งนี้ เอาได้ยังไงตัวเลขสุดคลั่งสื่อปูด Liverpool เดินหน้ายื่นข้อเสนอขอซื้อเอ็มบัปเป้ในครั้งนี้แล้วเป็นที่เรียบร้อย ซาดิโอมาเน่บอกเลยว่าไร้แผนในการย้ายค้าแข้งลีกซาอุดิอาระเบียขอสู้ต่อกับทางบาเยิร์นมิวนิกนะ สิบอันดับการเซ็นสัญญาที่น่าอับอายที่สุดตลอดกาลของพรีเมียร์ลีก
I wanna take you to a place not very far from here.
ก่อนที่จะรับฟังข่าว Liverpool แฟนๆช่วยกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ให้กับผมกันด้วยนะครับเดี๋ยวผมจะเอาข่าว Liverpool นั้นมาเสิร์ฟให้ถึงเตียงนอนกันเลยทีเดียว โดยการนี้นะผมสโมสร Liverpool ทีมดังแห่งศึกฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษจู่ๆในตอนนี้ก็ได้กลายเป็นทีมที่ขึ้นนำในดีลในการย้ายทีมของเฟเดริโก เคียซ่าก่อนหน้าทีมชาติอิตาลีและก็ของสโมสรยูเวนตุสหลังจากที่เมื่อช่วงข้ามคืนที่ผ่านมาอัตราต่อรองการย้ายเข้าร่วมสโมสร Liverpool ของเคียซ่านั้นได้ถูกปรับราคาลดลงมาแบบฮวบฮาบเหลือเพียงแค่เจ็ดต่อสองเท่านั้นและตอนนี้ก็มีข่าวลือด้วยว่าเอเจนต์ส่วนตัวของเคียซ่านั้นก็เดินทางมาถึงที่ประเทศอังกฤษเป็นที่เรียบร้อยแล้วโดยคาดการณ์กันว่าเอเจนต์รายนี้จะเดินทางมาที่ Liverpool เพื่อเจรจาเรื่องการย้ายทีมให้กับทางเคียซ่าโดย Liverpool เพิ่งจะเสียโรเบโต เฟอร์มิโนกองหน้าชาวบราซิลที่เพิ่งย้ายออกจากทางทีมไปแบบฟรีค่าตัวนั่นก็กำลังมองหากองหน้ารายใหม่เข้ามาเสริมทัพตำแหน่งที่ว่างลงทันทีและทาง Liverpool ก็มองว่าเฟเดริโก เคียซ่านั้น เป็นนักเตะที่มีความสามารถเพียงพอในการเข้ามาเป็นกองหน้าคนใหม่ของทีมและ Liverpool เองก็เฝ้าติดตามสถานการณ์ในการย้ายทีมนักเตะรายนี้มาได้สักพักหนึ่งแล้วและมองว่าเคียซ่าดีมีความเหมาะสมอย่างแน่นอนถ้าหากว่ากองหน้ารายนี้มีราคาที่ไม่แพงจนเกินไปโดยการรายงานนี้มาจากทางทางคาริเอเบเรเดโรสปอร์ตหนังสือพิมพ์กีฬาชื่อดังในอิตาลีออกมาตีข่าวเลยว่าตอนนี้ดูเหมือนว่าเฟเดริโก เคียซ่านั้นกำลังรอสัญญาณจากทาง Liverpool ว่าจริงๆแล้วเนี่ยกับตัวของเขาเนี่ยจริงจังมากแค่ไหนและตามการรายงานก็อ้างได้ว่ากลุ่ม ซี ดี เอส ซึ่งรับหน้าที่เป็นเอเจนต์ให้กับทางเคียซ่านั้นเดินทางมาถึงประเทศอังกฤษเป็นที่เรียบร้อยแล้วเพื่อเปิดโต๊ะเจรจากับสามทีมในพรีเมียร์ลีกนั่นก็คือ Liverpool chelsea และก็นิวคาสเซิลโดยทางกลุ่ม ซี ดี เอส ยืนยันว่าการเดินทางมาที่ประเทศอังกฤษในครั้งนี้เพื่อจะพูดคุยแบบเจาะลึกกับทางทั้งสามสโมสรว่าทีมไหนบ้างที่ต้องการอยากจะได้ตัวเฟเดริโก เคียซ่าเข้าสู่ทีมมากที่สุดและต้องการที่จะเซ็นสัญญากับนักเตะภายใต้การดูแลของเขา แต่ก็ดูเหมือนว่าตัวของเคียซ่าเองนั้นได้เน้นให้การเจรจา Liverpool ให้มากเป็นพิเศษเพราะตัวของเขานั้นมีความสนใจที่อยากจะย้ายไปค้าแข่งกับ Liverpool เช่นเดียวกันทางด้านของคริสเตียโน จวนโตรีผู้ในการการกีฬาคนใหม่ของจูเวนตุสยืนยันแล้วนะว่าถ้าหากเฟเดริโก เคียซ่าจะย้ายออกจากทางจูเวนตุสไปในช่วงซัมเมอร์นี้และก็ทางจูเวนตุสเองต้องได้ค่าตัวในดีลนี้ไม่ต่ำกว่าหกสิบล้านปอนด์เท่านั้นทางจูเวนตุสจึงจะยินดีพิจารณาข้อเสนอดังกล่าวนั้นจากทีมที่สนใจแต่ทางด้านของ Liverpool นั้นยินดีที่จะจ่ายค่าตัวเดี๋ยวนี้เพียงแค่ สี่สิบ ล้านยูโร หรือประมาณ สามสิบสี่ ล้านปอนด์เท่านั้น ดังนั้นจึงเป็นเรื่องของทีมงานการเจรจาแล้วว่าจะสามารถต่อรองราคาค่าตัวในการย้ายทีมในครั้งนี้ลงมาเหลือเท่าไหร่กันแน่ทางด้านของทางเบ็ดแฟร์นะฮะร้านพนันถูกกฎหมายของเมืองผู้ดีออกมาราคาการย้ายทีมล่าสุดของเฟเดริโก เคียซ่าออกมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วโดยยกให้ Liverpool เป็นทีมขึ้นนำในดีลนี้และเป็นการปรับราคาลงมาอย่างฮวบฮาบจากช่วงก่อนหน้านี้จนหลายฝ่ายตั้งข้อสังเกตว่าเกิดอะไรกันขึ้นกับดีลนี้และ Liverpool มีโอกาสสูงที่จะปิดดีลกองหน้ารายนี้เข้าสู่ทีมแบบสายฟ้าแลบใช่หรือไม่โดยอัตราต่อรองล่าสุดจากทางเบ็ดแฟร์มีดังต่อไปนี้เต็งหนึ่ง Liverpool เจ็ดต่อสอง เต็งสองนิวคาสเซิล ห้าต่อหนึ่ง เต็งสาม Manchester United สิบสี่ต่อหนึ่ง เต็งสี่อ่าเต็งสามร่วมนะฮะท็อตแน่ม ฮ็อทสเปอร์ สิบสี่ต่อหนึ่ง และก็เต็งสี่เนี่ยเป็นของบาเยิร์นมิวนิก ยี่สิบต่อหนึ่ง ในครั้งนี้ Liverpool ทำการยื่นข้อเสนอจำนวนกว่า สองร้อย ล้านยูโรให้กับทางปารีสแซงต์แชร์กแมงเพื่อจะขอซื้อคิลิยัน เอ็มบัปเป้กองหน้าอันหน้าอันดับหนึ่งของพวกเขาท่ามกลางข่าวการย้ายทีมที่ออกมาตลอดทั้งสัปดาห์โดยทางเอดูอาริเกเรลนะฮะนักข่าวของเอลชิริกิโตทีวีออกมาเปิดเผยนะว่า Liverpool ทีมดังจากศึกฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษยื่นข้อเสนอจำนวนมหาศาลมากถึง สองร้อย ล้านยูโรหรือประมาณ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ ล้านปอนด์เพื่อจะทาบทามเอ็มบัปเป้กองหน้าตัวเก่งของปารีสแซงต์แชร์กแมงมาร่วมทีมแล้วตามการรายงานจากทาง Liverpool เอโคดาวยิงทีมชาติฝรั่งเศสตกเป็นข่าวทีมในช่วงซัมเมอร์หลังจากที่มีการรายงานข่าวว่าเจ้าตัวตัดสินใจไม่ต่อสัญญาฉบับใหม่กับทางต้นสังกัดอย่างไรก็ตามเจ้าของทีมปารีเซียงเองก็ได้ออกมายืนยันแล้วว่าหากมีการย้ายทีมจริงจะไม่มีการย้ายแบบไม่มีค่าตัวอย่างแน่นอนในครั้งนี้โดยทาง Real Madrid นะฮะถือเป็นตัวเต็งที่จะคว้าตัวเอ็มบัปเป้ไปร่วมทีมโดยทั้งคู่เคยมีข่าวกันว่าเมื่อช่วงซัมเมอร์ที่แล้วแต่การรายงานจากทางเอดูอากีเร่ได้แจ้งนะว่า Liverpool ทำการยื่นข้อเสนอจำนวนมหาศาลให้ เปแอสเช พิจารณาไปแล้วโดยสิ่งที่เกิดขึ้นในกี่ไม่กี่ชั่วโมงที่ผ่านมาก็คือที่ออฟฟิศของ เปแอสเช ได้มีข้อเสนอของ Liverpool เข้ามาแล้ว Liverpool ได้เข้ามีส่วนร่วมแล้วพวกเขายื่นข้อเสนอ สองร้อย ล้านยูโรในการดึงตัวเอ็มบัปเป้ซึ่งข้อเสนอจาก Liverpool เพิ่งจะมาถึงภายในไม่กี่ชั่วโมงที่ผ่านมาที่ออฟฟิศของ เปแอสเช โดยมีมูลค่าสูงถึง สองร้อย ล้านยูโรประธานเซอร์อันคาเดฟี่ทำการขึ้นบัญชีขายเอ็มบัปเป้เป็นที่เรียบร้อยในครั้งนี้ สื่อเผยซาดิโอมาเน่แนวรุกบาเยิร์นมิวนิกไร้แผนที่จะย้ายไปค้าแข้งในลีกประเทศซาอุดิอาระเบียเนื่องจากต้องการจะอยู่กับทางเสือใต้ต่อไปโดยก่อนหน้านี้มีการรายงานข่าวนะว่าอัลนาเซอร์อัลอาวรีนะฮะทีมในซาอุดิโปรลีกแสดงความสนใจในการคว้ามาเน่ไปร่วมทีมหลังแข้งทีมชาติเซเนกัลรายนี้มีอนาคตที่ไม่แน่นอนกับทางบาเยิร์นมิวนิกแม้จะเพิ่งย้ายมาเล่นได้เพียงแค่หนึ่งฤดูกาลเท่านั้นเนื่องจากฟอร์มการเล่นที่ตกลงไปรวมไปถึงปัญหาทะเลาะกับทางเลบรอยซาเน่เพื่อนร่วมทีมจนถึงขั้นวางมัดจำแล้วก็โดนแบนมาแล้วพร้อมกับเตรียมยื่นข้อเสนออย่างเป็นทางการให้กับทางเสือใต้พิจารณา นอกจากนั้นเองทางดาวเตะวัย สามสิบเอ็ด ปีรายนี้ ร่วมกับทางอันอาบรีเจ้าตัวจะได้ reunion กับเพื่อนเก่าสมัยเล่นกับทาง Liverpool อย่างทางโรเบโตฟิเมโนรวมไปถึงได้เล่นกับทางเอดูอาร์เมนดี้ผู้รักษาประตูเพื่อนร่วมชาติอีกด้วยรวมไปถึงก่อนหน้านี้ไม่นานมานี้มีภาพมาเน่นะฮะปรากฏตัวที่สถานทูตซาอุดิอาระเบียในเยอรมนีซึ่งทำให้มีการคาดการณ์กันว่าอาจจะเกี่ยวข้องกับการย้ายทีมดังกล่าวใช่หรือไม่ทว่าล่าสุดนั้นบิลรายงานข่าวนะว่ามาเน่ไม่มีแผนที่จะย้ายไปเล่นในซาอุดิอาระเบียแต่อย่างใดเนื่องจากเขาต้องการอยู่กับทางบาเยิร์นมิวนิกต่อไปในฤดูกาลหน้าขณะที่ภาพของอดีตแข้ง Liverpool ที่เผยแพร่ในสถานทูตซาอุดิอาระเบียเมื่อเร็วๆนี้นั้นไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องกับการย้ายทีมเนื่องจากเจ้าตัวไปขอวีซ่าในการเดินทางที่นครมักกะในครั้งนี้นะ เปิดโผสิบอันดับการเซ็นสัญญาที่น่าอับอายที่สุดตลอดกาลของพรีเมียร์ลีกจากการโหวตของบรรดาแฟนบอลมากกว่า สองพัน คนที่ลงความเห็นผ่านทาง Copy b e c h โดยที่อันดับหนึ่งเป็นของแฮร์รี่แม็กไกวร์ที่ย้ายจากทางเลสเตอร์ซิตี้ไปร่วมทีม Manchester United เมื่อปี สองพันสิบเก้า ถูกโหวตเข้ามาเป็นอันดับที่หนึ่งในครั้งนี้ขณะที่อันดับที่สองก็ยังคงเป็นดีลจากค่ายปีศาจแดงที่คว้าตัวพอล ป็อกบ้ากลับมาจากทางม้าลายจูเวนตุสโดยค่าตัวสถิติโลกในเวลานั้นมากถึง แปดสิบเก้า ล้านปอนด์เมื่อปี สองพันสิบหก คือแอนดี้แคโรที่ย้ายจากทางนิวคาสเซิลไปร่วมทีม Liverpool เมื่อปี สองพันสิบเอ็ด โดยเปิด สิบ แข้งถูกโหวตให้เป็นการเซ็นสัญญาน่าอับอายที่สุดในครั้งนี้ อันดับหนึ่งจะเป็นแฮร์รี่แม็กไกวร์จากเลสเตอร์ไปแมนยู แปดสิบห้า ล้านปอนด์ในปี สองพันสิบเก้า อันดับสองพอล ป็อกบ้าจากจูเวนตุสไปแมนยู แปดสิบเก้า ล้านปอนด์ปี สองพันสิบหก อันดับสามเป็นแอนดี้แคโรจากนิวคาสเซิลไป Liverpool สามสิบห้า ล้านปอนด์ในปี สองพันสิบเอ็ด อันดับสี่เป็นอารีเดียจากทางเซาท์แฮมป์ตันไม่มีค่าตัวในปี หนึ่งเก้าเก้าหก อันดับห้าเป็นโรเมลูลูกากูจากอินเตอร์มิลานไป chelsea เก้าสิบเจ็ดจุดห้า ล้านปอนด์ในปี สองพันยี่สิบเอ็ด อันดับหกเป็นเอเดนอาซาจาก chelsea ไป Real Madrid หนึ่งร้อยห้าสิบ ล้านปอนด์ในปี สองพันสิบเก้า อันดับเจ็ดเป็นอาเดรียนมูจูจากปาม่าไป chelsea สิบห้าจุดแปด ล้านปอนด์ในปี สองพันสาม อันดับแปดเป็นเฟอร์นันโด ตอเรสจาก Liverpool ไป chelsea ห้าสิบ ล้านปอนด์ในปี สองพันสิบเอ็ด อันดับเก้าเป็นอังเครลดิมาเรียจาก Real Madrid ไปแมนยู ห้าสิบเก้าจุดเจ็ด ล้านปอนด์ในปี สองพันสิบสี่ และอันดับสิบเป็นโจอี้บราตันจากบันรีไปเรนเจอร์ในย้ายฟรีนะฮะในปี สองพันสิบหก นั่นเองนะ เอาได้ยังไงโอเว่นแบ็กนะฮะย้ายไปร่วมทีมคนดันดันดีในสกอตติชพรีเมียร์ชิพแบบยืมตัวในระยะยาวตลอดทั้งฤดูกาลไปที่เรียบร้อย ซึ่งกองหลัง Liverpool จะใช้เวลาตลอดฤดูกาลที่จะมาถึงกับทีมของโทนี่โดซอจี้ในขณะที่เขาจะสะสมประสบการณ์ในทีมชุดใหญ่เพิ่มเติม โดยเบ็คเนี่ยใช้เวลาในสัญญายืมตัวกับฟาร์มาบริเกาในโปรตุเกสและก็โบรตันในวันเดอร์เลอร์สโมสรในลีกวัน วันในฤดูกาลที่แล้วเคยลงเล่น สอง เกมในคาราบาวคัพให้กับหงส์แดง Liverpool แต่รายการก่อนหน้านี้นักเตะทีมชาติเวลส์ชุดเล็กตอนนี้จะทำงานกับดันดีที่จะเริ่มต้นฤดูกาลใหม่ในปี สองพันยี่สิบสาม ในสกอตติชลีกคัพปลายช่วงปลายเดือนนี้ และข่าว Liverpool ในวันนี้ก็จบเพียงเท่านี้เดี๋ยวมาเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปขอบคุณทุกคนที่เรามาฟังกันทุกๆคนครับ